รวมเหตุผลที่แมนซิตี้จะปลดล็อกคว้าแชมป์ UCL ในปีนี้ ตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแมนซิตี้ทุ่มงบประมาณไปกับการทำทีมเยอะมากๆ จนทำให้ได้แชมป์หลายรายการ แต่เหลือเพียงแค่ถ้วยบิ๊กเอียร์เท่านั้นที่พวกเขายังไม่ได้มาประดับตู้โชว์ของสโมสร นั่นเลยครับ ในหลายๆฤดูกาลพวกเขาผ่านเข้าไปถึงรอบลึกๆ แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที แต่กลับมาในฤดูกาลนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้พลิกโฉมไปอีกขั้น และนี่คือเหตุผลต่างๆ ที่จะทำให้พวกเขากลายเป็นแชมป์ยุโรปในฤดูกาลนี้ เหตุผลแรก คู่หูมหาปลัยของพวกเขากำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆ นาทีนี้นะครับคงไม่มีใครที่จะปฏิเสธความร้อนแรงของทีมเรือใบสีฟ้าที่ติดลมบนอยู่ณขณะนี้ คู่ต่อสู้กลัวพวกเขาอยู่แล้วครับ ไม่ใช่แค่กลัวแพ้นะครับ แต่กลัวว่าจะแพ้ที่จำนวนประตูเท่าไหร่ด้วย โดยนักเตะที่คู่แข่งกลัวสุดๆ ก็คงจะเป็นฮาแลนด์นี่แหละครับ เขาเนี่ยนำเป็นดาวซัลโวทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกรวมกันเนี่ยเขายิงไปแล้ว สี่สิบหก ประตูเลยทีเดียว ส่วนทางด้านเดอบรอยก็คอยป้อนให้ฮาแลนด์ยิงไม่หยุดไม่หย่อน จนทำให้เขากลายเป็นดาวแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก ณ ขณะนี้ก็แอสซิสต์ไปแล้ว สิบหก ครั้ง นั่นเลยครับ เมื่อจอมยิงกับจอมแอสซิสต์มาอยู่ด้วยกัน ความบรรลัยจึงเกิดกับเกมรับของคู่แข่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วทั้งคู่ก็ดันเล่นเข้ากันเข้ากัน ยังกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะ เหตุผลต่อมาครับ มีเกมรับที่เหนียวแน่น แน่นอนเลยครับว่าเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์อาจจะเป็นนักเตะที่ได้รับการพูดถึงมากสุด และถูกยกให้เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย แต่แนวรับของทีมก็สำคัญไม่แพ้กัน พวกเขาทำให้ทีมของโทมัส ทูโคมีโอกาสยิงเพียงแค่ครั้งเดียวในครึ่งแรก และทีมก็เก็บคลีนชีทได้แบบไม่ยากเย็น ซึ่งดีอาร์สคือหัวใจหลักในแผงเกมรับ ในขณะที่มาเนวคานจีและนาธานาเก้ก็ยอดเยี่ยมเช่นกันอีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือจอห์นสโตนภายใต้ระบบใหม่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในการขยับมายืนเป็นกองกลางคู่กับโรดรีและรับผิดชอบในตำแหน่งแบ็คขวา นอกจากนี้นะครับแมนซิตี้ยังเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดโดยอ้างอิงจากสถิติจำนวนการเสียประตูต่อแมตช์เนี่ยน้อยที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เลย เหตุผลต่อมาครับ เทคนิคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะมีผู้จัดการทีมสักกี่คนครับที่จะ drop ฟูลแบ็กตัวหลักกลางฤดูกาลแล้วเปลี่ยนแผนไปในแบบที่ไม่มีใครคิดถึงเจ้าคันเซโลและคายวอลเกอร์อีกเลย คันเซโลนะครับคือหนึ่งนักเตะที่โดดเด่นมากๆของแมนซิตี้ตลอด สอง ฤดูกาลหลังสุด แต่ก็มีปัญหากันอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับ หลังจากนั้นเป๊ปก็เลือกใช้นาธานอาเก้เป็นตัวหลัก และก็ส่งคันเซโลไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกส่วนวอลเกอร์ก็เล่นไม่เข้ากับระบบใหม่ของเป๊ปนะครับที่ขยับเอาแนวรับมาช่วยมิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มอีกหนึ่งตัว เป๊ปไม่ลังเลครับ drop ไปเลย ซึ่งฟอร์มของซิตี้ขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าคว้าชัยเป็นว่าเล่นครับ และล่าสุดก็เพิ่งจะขยับแซงอาร์เซนอลขึ้นไปรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย แถมยังแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดอีก โหเรียกได้ว่าฟอร์มโหดมากๆครับ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มจะร้อนแรงสักแค่ไหนนะครับ บทพิสูจน์สำคัญที่สุดก็คือ แมนซิตี้ต้องผ่านราชันชุดขาวไปให้ได้ครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะโดนย้ำแค้นเหมือนฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาเนี่ยโดนราชันชุดขาวแซงชนะไปแบบสุดเจ็บปวด นัดที่หนึ่งเนี่ยแมนซิตี้ชนะไป สี่สาม นัดที่สองไปเยือนมาดริด มาดริดอัดมา สามหนึ่ง สกอร์รวมแพ้ไป ห้าต่อหก เรียกได้ว่าน่าเจ็บใจมากๆครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ในฤดูกาลนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะได้เข้าชิงก็ได้ ด้วยทีมของพวกเขาที่มีเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่กำลังระเบิดฟอร์มอยู่ตอนนี้ รวมถึงรูปแบบการเล่นโฉมใหม่ อีกทั้งข้อได้เปรียบอีกหนึ่งข้อที่เป็นข้อสำคัญเลยก็คือพวกเขาได้เล่นเกมสองในบ้านของตัวเอง นั่นเลยครับสำหรับใครที่เชียร์แมนซิตี้ก็เชียร์ให้พวกเขาไม่มีนักเตะบาดเจ็บในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากเป็นช่วงโค้งสุดท้ายพรีเมียร์ลีกก็ห้ามสะดุด เอฟ เอ คัพก็ต้องเจอกับแมนยูอีก ซึ่งไม่ง่ายนะครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เจอกับมาดริดอีก โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ห้ามมีใครเจ็บ ห้ามป่วย ห้ามลาครับ จริงๆ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าแมนซิตี้จะปลดล็อกได้แชมป์ UCL ในปีนี้หรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน